รักษาความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์ โดยแนวทางการจัดการภัยคุกคามด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ขององค์กรทุกภาคส่วน สามารถกำหนดเป็นมาตรการหรือการดำเนินเพื่อป้องกันรับมือ ลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ ทั้งภายในและก็ภายนอกองค์กร ซึ่งมาตรการที่ใช้ในการจัดการภัยคุกคามด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ มีดังนี้ หนึ่ง ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ เป็นการระบุ Identify เพื่อการเพื่อหน่วยงานต้องการทำระบุ กระบวนการดำเนินงานและทรัพย์สินสารสนเทศที่มีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์ และต้องได้รับการรักษาความมั่นคงปลอดภัย สอง การป้องกัน Protect หน่วยงานต้องมีมาตรการป้องกันที่เหมาะสม เพื่อกำจัดผลกระทบของเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ สาม การตรวจจับ Detect หน่วยงานต้องมีกระบวนการติดตามเฝ้าระวัง และตรวจจับเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์อย่างต่อเนื่อง และแจ้งเตือนถึงสิ่งที่ผิดปกติต่างๆ รวมถึงการติดตามเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกิดขึ้น ห้า การรับมือภัยคุกคาม Response หน่วยงานต้องมีการกำหนดมาตรการและกระบวนการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่ทันท่วงที มีความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและก็ภายนอกเกี่ยวกับแผนรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ หก การกู้คืนข้อมูลและระบบหลังเหตุภัยคุกคาม Recover หน่วยงานต้องมีแผนการกู้คืนระบบทั้งระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ มีการปรับปรุงกลยุทธ์สม่ำเสมอ และมีการสื่อสารให้ผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องภายในองค์กร ทราบถึงกระบวนการกู้คืนข้อมูลหลังเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ หลักการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและสารสนเทศ ซึ่งมีหลักการสำคัญคือ คุณสมบัติและองค์ประกอบด้านความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลสารสนเทศ เรียกว่า ซี เอ ไอ Triad มีดังนี้ หนึ่ง การรักษาความลับ Confidentiality ข้อมูลสารสนเทศการเข้าถึงเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หรือได้รับอนุญาตเท่านั้น สอง การรักษาความถูกต้องครบถ้วน Integrity เป็นข้อมูลสารสนเทศที่มีความถูกต้องมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หรือได้รับอนุญาตเท่านั้น สภาพความพร้อมใช้ Availability ข้อมูลสารสนเทศมีความพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สามารถเข้าถึงเมื่อต้องการเฉพาะผู้มีสิทธิ์หรือได้รับอนุญาต ลักษณะของภัยคุกคามทางไซเบอร์ การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบ่งเป็น สาม ระดับดังนี้ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ระดับไม่ร้ายแรง เป็นภัยคุกคามที่มีความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญ ที่ระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ หรือการให้บริการของรัฐด้อยประสิทธิภาพลง ภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับร้ายแรง เป็นภัยคุกคามที่มีลักษณะการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ มีการโจมตีจากโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ ภัยคุกคามทางไซเบอร์มีระดับวิกฤตสองลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง ภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่เกิดจากการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ สอง ภัยคุกคามทางไซเบอร์ อันเป็นผลกระทบต่อความสงบ เรียบร้อยของประชาชน หรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ หรืออาจทำให้ประเทศตกอยู่ในภาวะคับขัน การป้องกันภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์ โดยจำแนกข้อมูลทางระบบคอมพิวเตอร์ สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง ภัยคุกคามทางระบบฮาร์ดแวร์ Hardware Security Threat จำแนกได้เป็น สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง ภัยคุกคามทางการจ่ายไฟ สอง ภัยที่เกิดจากการทำลายกายภาพโดยตรง สาม ภัยจากการลักขโมยโดยตรง ภัยคุกคามทางระบบซอฟต์แวร์ Software Security Threat แบ่งได้เป็น สี่ ประเภทได้แก่ การลบซอฟต์แวร์ การลบบางส่วน การขโมยซอฟต์แวร์ การเปลี่ยนแปลงแก้ไขซอฟต์แวร์ และการขโมยข้อมูล ภัยคุกคามที่มีผลต่อระบบข้อมูล Data Threat แบ่งได้เป็น สาม ประเภทได้แก่ การที่ข้อมูลอาจถูกเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง การที่ข้อมูลถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อผลประโยชน์ โดยไม่ได้การตรวจสอบแก้ไข สาม การที่ข้อมูลนั้นถูกทำให้ไม่สามารถนำไปใช้งานได้ รูปแบบภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์ที่ควรทราบมีดังนี้ ไวรัสคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ไวรัส เป็นซอฟต์แวร์ประเภทที่มีเจตนาร้ายแฝงเข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์ มีอยู่ ห้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง ไวรัสเลียนแบบ Companion Virus จะแอบแฝงตามไฟล์ต่างๆ และคอยสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ โดยเลียนแบบไฟล์ในระบบเดิม แล้วหลอกให้ระบบเรียกไฟล์สร้างเลียนแบบขึ้นมาใช้แทนไฟล์จริง สอง ไวรัสโปรแกรม ถ้ามีการเรียกใช้ติดไวรัสประเภทนี้จะทำให้มีการแพร่กระจายไปยังทุกไฟล์ และสามารถติดต่อไปยังไฟล์อื่นๆได้ ไวรัสบูต เป็นไวรัสที่คอยก่อกวนไฟล์สำคัญที่สำคัญอยู่ในเครื่อง ทำให้เราไม่สามารถบูตเข้าวินโดว์ได้ ไวรัสสองหน้า Multipartite Virus สามารถติดเชื้อได้ทั้งโปรแกรมและ boot sector ได้พร้อมๆกัน ถือเป็นไวรัสที่มีความสามารถสูง ไวรัสมาโคร มาโครไวรัส ทำการแพร่กระจายเชื้อเฉพาะไฟล์ที่เป็นเอกสารเท่านั้น เพื่อทำให้ข้อมูลเก็บไฟล์เกิดความเสียหายหรือเปลี่ยนแปลง มัลแวร์ มาจากคำว่า malicious ที่แปลว่าประสงค์ร้าย รวมกับคำว่าซอฟต์แวร์ ดังนั้น มัลแวร์จึงมีความหมายว่า ซอฟต์แวร์ที่ประสงค์ร้าย มีหลายชนิดดังนี้ หนึ่ง โทรจัน คือมัลแวร์ที่ถูกบรรจุเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อลอบเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เช่น ข้อมูลชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน เลขที่บัญชีธนาคาร หมายเลขบัตรเครดิต และข้อมูลส่วนอื่น ๆ ของแต่ละบุคคล สอง สปายแวร์ คือมัลแวร์ที่บันทึกการกระทำของผู้ใช้บนเครื่องคอมพิวเตอร์ และส่งผ่านอินเทอร์เน็ตโดยที่ผู้ใช้ไม่ได้รับทราบ สปายแวร์สามารถรวบรวมข้อมูลสถิติการใช้งาน การออกแบบโปรแกรมรวมไปถึงการบันทึกเข้าใช้งานเว็บไซต์ ทำให้สามารถค้นหารหัสผ่านหรือหมายเลขบัตรเครดิตได้ สาม Ransomware หรือมัลแวร์ที่เรียกค่าไถ่ จะปิดกั้นไม่ให้เจ้าของข้อมูลเข้าไปใช้งานไฟล์จนกว่าจะได้จ่ายเงินค่าไถ่ให้อาชญากรทางไซเบอร์ที่เป็นเจ้าของมัลแวร์ประเภทนี้ สี่ Phishing เป็นการหลอกลวงโดยใช้อีเมล สามารถขโมยได้จากการทำ phishing เช่น ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ข้อมูลบุคคลส่วนอื่น ๆ โดยการเข้าถึงที่ไม่ได้รับอนุญาตสร้างความเสียหายในด้านอื่น ๆ ได้ ห้า สแปมเมล หรืออีเมลขยะ เป็นขยะออนไลน์ที่ส่งตรงถึงผู้รับ โดยไม่ต้องการให้สร้างความเดือดร้อนแต่ก่อให้เกิดความรำคาญในลักษณะของการโฆษณาสินค้าหรือบริการ หรือการชักชวนเข้าไปยังเว็บไซต์ต่างๆ Hacking เป็นการเจาะระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ไม่ว่าการกระทำด้วยมนุษย์หรือใช้โปรแกรมเจาะระบบหลากหลายรูปแบบในโลกอินเทอร์เน็ต การโจมตีการแทรกกลาง เป็นการจู่โจมระหว่างโหนดของการสื่อสารอุปกรณ์ มีการดักจับข้อมูลระหว่างการส่งไปถึงผู้รับ มีการดักเพื่อเอาไปใช้งาน การโจมตีด้วยการปฏิเสธการให้บริการ Denial of Service Attack เป็นการจู่โจมที่ประสงค์ร้าย ควบคุมอุปกรณ์เครือข่ายเครื่องเซิร์ฟเวอร์ แนวโน้มของภัยคุกคามด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ที่สำคัญสรุปประเด็นดังนี้ ปัจจุบัน Windows รุ่นเก่ามีอยู่จำนวนมาก เสี่ยงต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์มากขึ้น สอง มัลแวร์มีความซับซ้อนมากขึ้น ภัยคุกคามที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ ก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เช่น การขโมยข้อมูลใน เอส เอ็ม เอส การยืนยันตัวตน สอง ชั้น การขโมยรหัส โอ ที พี ที่เป็น เอส เอ็ม เอส ใช้ในการล็อกอินเข้าบัญชีธนาคาร อันนี้ก็จะเป็นภัยคุกคามที่มีความร้ายแรง ส่วนการโจมตีผู้ใช้ทั่วไป ส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีในรูปแบบอีเมลหลอกลวงหรือผู้ไม่ประสงค์ดี ทำให้ เกิดความรำคาญและค้นหาข้อมูลจากผู้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ง่าย การโจมตีในระดับองค์กร ผู้ผลิตซอฟต์แวร์จะต้องมีแอนตี้ไวรัส เพื่อป้องกันการโจมตีทางอาชญากรรมทางไซเบอร์ แล้วก็มีการโจมตีบนระบบคลาวด์ การโจมตีขโมยบิตคอยน์ บิตคอยน์ในปัจจุบันจะอยู่ในฐานะการเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดจากการคำนวณการขุดเหมืองบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่มัลแวร์ขโมยบิตคอยน์เฉพาะของผู้ใช้งาน จนไปถึงการแลกเปลี่ยนบิตคอยน์กับสกุลเงินอื่นๆ ก็จะพบเห็นในปัจจุบัน ซึ่งมีผู้หวังดีค่อนข้างเยอะขโมยไปแลกเป็นเงินสกุลอื่นได้ทันที ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับ แฮกเกอร์หรือมัลแวร์ รูปแบบการพิสูจน์ตัวตนในยุคดิจิตอลในปัจจุบันมีดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลที่ ทุกคนใช้บริการได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ สอง ข้อมูลข่าวสารหรือข้อมูลนั้นๆเข้าถึงเฉพาะบุคคลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมค่ะ